เฮ้ย
เป็นไรลุง
ใครบอกวะ
เอ้ยเดี๋ยวเอ็กซ์ตร้าครับ
สวัสดีครับพี่
อ้าวแสงไฟเหรอ
ใช่
แสงไฟรู้จักหลานพี่ยัง
เฮ้ยทำไมเสียง มันเปลี่ยนเหรอวะแสง
เออ
ไอ้แสงใจรู้จักหลานพี่เปล่า
ใคร
เนี่ย
ใครครับพี่
ชื่อเจเจ หลานพี่เอง
รู้จักครับรู้จัก
ชื่อเจเจ อ้าวรู้จักได้ไง
อะไรนะพี่
รู้จักได้ไง
จะย่อจะก้มจะย่อทำไมยืนเฉยๆดิ
เออ ไม่แล้ววันนี้แบบมันเกิดลูกพี่ด้วยไอ้หลานพี่ด้วยเนี่ย
ใช่หรอ
เออเป็นลูกของซอหลานของพี่
ใช่หรอพี่ลูกของพี่ซอ
ใช่ วันนี้วันเกิดเจเจด้วย
มีอะไรให้เปล่า
อืม
มีครับพี่มี
อืม
เรียกอะไรครับ
1368ครับ โอเคขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆครับ
ได้เหรอ ครับขอบคุณครับ
เออเขามีความสุขอยู่แล้วแฟนเขาเหรอ
ไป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 ไหนก็ไปไป
ไม่ไปไหนไม่ได้อะเหรอ
อ๋อ
ยังไง
ว่าไงพี่
สีสูทมึงเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเลย
เปิดผมกลับมาเองเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยความ
วันที่12มันต้องเปลี่ยนแล้วดิมันครบรอบเดือนหนึ่งพอดีละ
อืม ตามเงื่อนไขข้อตกลง
เอางี้ไหม เดี๋ยวกูเรียกบอสอีกคนหนึ่งกูมาคุย
ใครพี่
เดี๋ยวมึงรอ เป็ดแปลงร่างมา
เรา
เร็ว
ล่าไม่ได้
ไปแปลงร่างมา
นายก
แปลงไม่ได้ไม่มีมันไม่มีคาถา
ไม่ให้ผัว
มันก็ต้องให้คนแปลงให้
ใช่เหรอ แม่ดูอยู่ปะ ยังไม่ได้ด้วยเหรอ โอ้ แล้วมันจะมาได้ปะ
ก็ต้องทีแก
ต้องคิดเลยเหรอ
อ๋อแล้วคิดเรื่องเปลี่ยนไว้ยัง
ไม่เอานานไปไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ได้
คิดไปแล้วพี่เรียบร้อยแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้อ่ะแล้วคือยังไงจะเปลี่ยนไหมหรือว่าจะยังไง
เปลี่ยนผมคุยกับพี่เอ็มจีแล้ว
MC
โอเค
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลพี่
อะไร
ไม่เป็นสีแดงวะ
เออ
น้ำตาลแดงพี่
น้ำตาลแดงก็คือสีเอ็กซ์ดาแล้วนะหรือว่าไง
อืมยังไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตอนนี้
กูได้ข่าวเอ็กซ์ดามีกระถินจองเยอะจัดเลยนะ
โอ้
แล้วหายไปไหนกันมาวะ
พี่เอ็มจีชวนไปเที่ยวมาพี่ไป
อ๋อ
ไอ้นี่
เห็นล่าสุดเหมือนมีสองแก๊งมาบอกว่าจะตีกับเอ็กซ์ดัสอะ แก๊งโตด้วย
ใช่เหรอพี่แก๊งอะไรบ้างพี่
เออไม่รู้ดิจำไม่ได้แต่ได้ยินข่าวผ่านล้มข่าวตามล้มมา
ออกไป ทุกคนอย่าลืมเพิ่มเพลงฤดูกาลของเธอ
มือผมก็พร้อมอ่ะผมบอกเลย
ไป
เอ้
คุยเสร็จละไปไปไหนก็ไปได้ละไป
ย ฤดูของเธอ
แต่ถ้าผมไม่เปลี่ยนนะพี่สมมติ อันนี้เป็นเรื่องสมมตินะ
อย่าลืมเพิ่มฤดูของเธอลงใน
จะเปลี่ยนก็โดนดิ
playlist ด้วยนะคะ
อืม
จะยากอะไรน้อง
ที่เพิ่มได้เรียบร้อย
ไปโหลดปืนด้วย เอ้ยอะไรมายืนใกล้ทำไมเฮ้ย
อะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยลูกกูมีลูกเขยแล้วอย่ายุ่ง
เออ
ขอโทษนะ
เฮ้ย
ลูกมีคนคุยแล้ว
ยอดฟอร์มไม่เท่าแจ็คอย่ามายืนข้างลูกหลานกู
ลุงอย่าพูดอย่างนั้น
เราเล่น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 
มัน ยึดติดกับยอดฟอร์นะเว้ยเนี่ย
อื้อหือมึงเนี่ยตัวดีเลยสัตว์ชอบบูลลี่ยอดฟอร์กูเนี่ย
รออะไร อุ้ยอุ้ย
วันนี้อยู่ดึกจัง ไม่พรุ่งนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
อืม ไม่สบาย
หรอ
ให้กินยามาหลายวันแล้ว
อุ้ย
พักผ่อนเยอะ
ค่อย ป้าเคยไงเปลี่ยนเป็นทรงเนี้ย
ๆอืม
เคยยังไงเปลี่ยนเป็นทรงเนี้ย
ไม่รู้เลื่อนไปเรื่อย
ก็จะรอแต่ว่ามันไม่เป็นเอกลักษณ์
ใช่
หมายถึงว่า คนจำป้าผมสีฟ้า
อือหือ
หน้าเป็ด
แต่งตามข้างนอก
วาย
เนี่ยหน้าแบบก๊อปมาเลยก๊อปวาง คุยกับใคร
แสงไฟทั้งมา
ว่า
ขี้บ่นเนาะคืออะไร
ขี้บ่นเนาะ
อืม
อะไรเดี๋ยวนี้มีซุบซิบกัน
ไม่รู้เจไม่ได้อะไรกับเขาแล้วเจหายไปจากเขาตั้งแต่วันนั้น ที่ลุงกับป้ากลับมาดีกันเจก็หายไปจากเขาเลย
เหรอ เออดีละ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้หนูเวลาหนูคุยกับใครหนู ก็คุยให้คนเดียวซื่อสัตย์ ถือว่าได้ปลามาเต็มๆเลยเนี่ย ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริง
ลุง
ว่าไง ฮะว่าไง
ๆเป็นที่อะไรเสียงเป็นไร
ว่าไงเจ อ๋อปกติเสียงกูแบบนี้ ทำไมอ่ะ
เป็นอะไร
ไม่เสียงกูแบบนี้ทำไมมีอะไร
จะบีบจมูกทำไม
ไม่ได้บีบบีบอะไร มีอะไรเนี่ยซอมีอะไรอ่ะคิง
อ้าวลูกผมมันน่ารักเวลาคุยกับใครคุยคนเดียว
อืม
เหมือนพ่อมันเต็มๆเลย
อืมมันได้พ่อมา
อืม เชื้อพ่อมันแรงอย่างเงี้ย
อืม แรงอ่ะแรงจัดอ่ะ อืม ยิ้มมองหน้าใหม่หน่อยกูก็รีวูด็อก
อายุมันก็เยอะแล้วนะเว้ย ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
อะไร
ผมว่าพี่ก็ไม่เด็กแล้วนะ
เด็กอะไรวะ เฮ้ยมึงมาเก็บรถอะไรตรงนี้วะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเรียวุธมึงหายหมดตัวนะไอ้สัตว์
ขออนุญาตเก็บอาวุธนะครับ
อ่า
ได้ไหมครับพี่ชายขอเก็บรถนะครับ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยไปไปไหนก็ไปไป
ป้า ไหนป้าเอาบ้างดิ
อืม อะไรอะคืออะไรอะ
ทำ
ทำอะไรวะ
เสียงรอไปดีบ็อกซิ่งไปดี
มันหล่อยังไงเสียงอย่างเงี้ยนะหล่อ
<laughs> ไม่
อ๋อทำไม
มันหล่อแบบไหนเนี่ย
เอาเสียงอย่างนี้ละปกติกูเสียงอย่าง
มันคือเสียงเป็ดอะป้า
อ่ะเสียงกูทำไม
เนี่ยเสียงเป็ด
มา
เออเออ
มา มีอะไรมีอะไรปะ
ไม่มีอะไร
อ่า
ไม่มีอะไร
เหมือนสตีทเลย
เธอเธอจับตัวฉัน
ไม่ได้จับนะ
โอฮาน่า โอฮันแน่
เหมือนมาก
โตแล้วนะเว้ยบางทีอะ
ปีนี้ลุงเท่าไหร่แล้วนะ37
โอ้โห337เลยเหรอ
ฮะไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
34แล้ว เท่าไหร่นะลุง
เฮ้ยจะเลข4แล้วนะเนี่ย
ยังไม่ถึงอีสัตว์
เอ้า
โอ้
เจะ
ไ
โหด่าลูกกู
ไปรู้เหรอเออ
ม่ด่ากูด่ามึงครับไอ้ควาย
อะไร
ไม่แต่ลุงชอบด่าหนูจริงปะเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะ
เอ้ยมึงด่าลูกกูแรงจังเลยอะฮะ
ชอบด่าเจใช่ เจไม่เคยด่าลุงเลย
ไอ้เหี้ย
คำพูดคำจานะปากก็หมา
ต่อยเดิมพันไหมล่ะ
มาดิ
เย้ไอพีตัวยังตกอยู่เลย
เอาต่อยได้ตอนเนี้ยตอนนี้ต่อย
มาดีว่าไงน่ะ
อ๋อแพ้ลูกกูเสียนะเอา
ได้เลย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ป้า
โนเกาะ
ป้าขออันนี้หน่อย
มาเดี๋ยว แทงมาแทงมา พอละพอละ
ขอผ้าพันแผลหน่อย
ห้ามปั๊มนะ
เออ
ขอผ้าพันแผลหน่อย
เอามีเดิมพันปะต่อยแพ้ต่อยเดิมพันนะถ้าต่อยแพ้หลานให้3,000ใช่ปะ
เออ แล้วถ้าเกิดหลานต่อยแพ้กูมึงให้กู3,000นะ
ฮะฮะ
ไม่ให้
อ่ะ
เอา
ฮะฮะ
มึงหลานต่อยแพ้กูมึงให้กู3,000นะ
อะไรนะหนูจะให้
ไม่เอา
อ้าวไม่กล้า
ไอ้ผ้าแผลไปไหนวะมีผ้าแผลปะ
มีเจเรียกอะไร
1368เอ้ยแต่เจต่อยไม่ชนะเอ้ยแต่เจต่อยไม่ชนะลุงคิงหรอก จริงค่ะนี่จริง ต่อยไม่ชนะลุงคิงหรอก
ไหว อาเชื่อว่าไหว แก่แล้ว
แต่เจต่อยไม่ชนะลุงคิงจริง
ไม่ลุงไม่ได้ต่อยนานแล้ว แต่ลุงแบบหักนิ้วอยู่แป๊บนึงหักคออยู่ วอร์มต่อยแป๊บนึงต่อยเดี๋ยวชกลม
แต่ว่าตอนนั้นเราต่อยกันไปแล้วเนาะล่าสุด
ใช่แต่ลุงเคยแพ้เจเนี่ย
ตอนนั้นแบบเจเล่นตลอด
มา
เล่นปะเอางี้ลูกผมแพ้ผมจ่าย3,000 ไม่ลูกผมแพ้ผมจ่าย3,000เอาเล่นต่อเลย
เอาไง อะไรนะ
โอ้โห
เล่นต่อเลยไม่แต่ว่าถ้า
อะไรนะ
ไม่
พี่แพ้ลูกผมพี่โดนให้ลูกผม3,000
ต่อนะไม่ปั๊มยาใหม่นะ
ใช่ไหมเอาสรุปเล่นใช่ไหม เล่นใช่ไหม
เออ
ไอ้ปั๊มยาเลยเจมา
อะไรเอ้า
อะไรไม่อะไรเมื่อกี้ยังเหลี่ยมเลยลูกกู
เมื่อกี้เจ
เล่นใช่ไหมเอาเล่นใช่ไหมเล่นใช่ไหมเอาเล่นใช่ไหมมา
นำอยู่นะเมื่อกี้ โอ้โหไอ้ แม่งแก่ยังโกงเด็กอยู่เลยอ่ะ
เล่นเอาคำเดียวเล่น
โอ้
เอาเออเล่นเล่นเอาดิ
ไหม มา
ให้แต่เมื่อกี้เจเหมือนน้ำมาป้า
เจไหวไหวเจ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 
ไม่ไหว
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยลูกกูยังไม่พร้อมเลย
มึงจะต่อยอะไรอะมึงถือปืนทำไมอะ
อะไรอะไรอะไร
อุ้ยอยู่ดีๆก็กระตุกเฉย
ไอ้ควายไอ้โง่แพ้ลูกกูดิไอ้แก่งำเงือก มึงจะไปต่อยไหวอะไรกับเด็กวะแม่งแก่จะลงอยู่แล้ว
น้องในแกงโดนปล้นน้องในแกงโดนปล้น
ไม่แล้วไงแล้วไงแล้วไง
น้องในแกงโดนปล้นเดี๋ยวกูรีบไปช่วยน้องในแกงก่อน
คำพูดคือคำพูดเสียหมาเอ้า
เดี๋ยวกูไปช่วยน้องในแกงก่อนนะ
ไม่โดนเสียหมาเสียหมาเอ้า
ตรงไหนตรงไหนแล้วตรงไหนแล้ว ตรงไหนแล้ว
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนกูไม่เห็นใครเขาพูดเลยว่าโดนปล้นไหน
ตรงไหนแล้วตรงไหนแล้ว ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไหน ไหนตรงไหนอะไรตรงไหนอะไร
ตรงไหนแล้ว
ตรงไหนอะไรไม่ต้องเอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
ตรงไหนแล้วตรงไหนแล้ว ตรงไหนแล้ว เออเดี๋ยวกูช่วยตามรถอะไรรถอะไร
ไหน ไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่แหละมึงอยู่นี่แหละมึงอยู่ไหน
รถอะไร
เอาดิมึงไม่คนจริงเลยว่ะขนาดมึงไม่แล้วขนาดโกงลูกกูด้วยนะเมื่อกี้ไม่แล้วเมื่อกี้โอ้โหดู
รถอะไรนะ หน้ากากหมีไม่ใช่
เจดูเจดูไว้ดูเจดูลุงเจไว้ ดูแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ป้าเชื่อใจในตัวหนูอยู่แล้วไงหนูก็ชนะ
<laughs>
แต่แค่ดูไว้
เอ้ยแต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอก
เคยไปต่อยแพ้ลุงตอนนั้น
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
เมื่
มีรถไหมพี่
อกี้เพชรตกรอบเลย
ก็ลุงละ
อะไรนะ
โอ้นี่ขนาดในเพจล่วงนะ
พี่จะไปล่าโจรไหมพี่ผมไม่มีรถอะปล่อยเช่าไปแล้ว
ใช่เมื่อกี้แบบ กระชากอะแล้วมันกระตุกอะ
นะต่อให้บิดไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ทำให้รู้แล้วเว้ยว่าคนเราอะนะ คำพูดอะมันเป็นนายคนอยู่แล้วอะ ในขนาดเขาเปิดเจก่อนด้วยนะ
เบิกรถให้หน่อยรถอยู่ในพาว
เออขอคุยกับลูกก่อนขอคุยกับลูกก่อนมันเกิดลูก
ซอเบิกรถให้หน่อย เบิกรถก็เออเบิกเออเบิก
เจเบิกรถให้ลูกหน่อย
จะไม่แต่เนี่ย
เอารถไปก่อน
โว้ยไปพาวไปพาว
ทำไมอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ
อ้าว บูดี้รถเก่ง
เฮียตั้งนานตั้งนานไม่ติดธุระแพ้ปุ๊บจะจ่ายตังค์ติดธุระเลย งี้แหละ
<laughs>
ปล่อยไปเถอะ
ป้าจะทำอะไรต่อวันนี้ป้านอนกี่ทุ่มนี่
ฮะ ปาอะไรนะ
ป้านอนกี่ทุ่ม
ปานอนเช้า
หรอฮะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ไม่เคยนะนอน4 ทุ่ม
ไม่ป้าลง stream ปกติป้าลง stream เวลานี้นี่ เที่ยงคืน
บ้า ใคร
ตีหนึ่ง
ไม่ตีหนึ่งอะใช่
อ๋อใช่ใช่
ตีหนึ่งอะใช่แต่4 ทุ่มนี้ไม่เคยลง4 ทุ่มนั่นอีกคนหรือเปล่า
แล้วป้าทำอะไร
ไปจำของใครมา
อะไร เอ้า
ไม่กับเอาเอ่ยชื่อยังว่าใคร
มันไม่จำของใคร
เอ่ยชื่อยังว่าใครทำไม เราเป็นอะไรน่ะ
อะไร
แล้วหนูจะไปยัง
หืม
หนูจะไปยัง
ไม่รู้อ่ะ งั้นอีกสักพัก อย่าไปอย่าปะ
ไปทำอะไรเปล่า
หืม โอ้ย
ไปทำอะไรไหม
ไปมา มีโทรศัพท์ที่ไหนที่ค่ายแรงครับ
กิจกรรมอะไรมันหมดยังวะ พาไปดูปะ